สวัสดีครับ คลิปนี้จะยกตัวอย่างแนวทางการทำข้อสอบ무엇대한글บทความเกี่ยวข้องกับอะไร โจทย์ลักษณะนี้ก็จะมาแบบเป็นประโยคยาวหน่อยนะครับ ยังไงก็ต้องมีในข้อสอบแน่ๆ เรามาอ่านโจทย์กันเลยครับ 다음 글을 읽고 무엇에 대한 글인지 고르십시오 กรุณาอ่านบทความต่อไปนี้ และเลือกว่าบทความเกี่ยวข้องกับอะไร สังเกตเห็นคำว่า무엇대한글ไหมครับ ถ้าเห็นโจทย์แบบนี้เราก็จะต้องอ่านข้อความทั้งหมดเลย แล้วค่อยมาเลือกช้อยทั้ง 4 ว่าข้อไหนที่มีความเกี่ยวข้องกับบทความมากที่สุด ข้อนั้นถึงจะเป็นข้อที่ถูกต้องครับ มาเริ่มอ่านบทความกันเลยนะครับ 한국에서는 설날에 전통 옷을 입는 사람들이 많습니다. 여자는 치마에 저고리를 입고 남자는 바지에 저고리를 입습니다. มีหลายคนในเกาหลีที่สวมชุดแบบดั้งเดิมในวันปีใหม่ ผู้หญิงสวมชุดกระโปรง หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชุดฮันบกนะครับ และผู้ชายสวมชุดกางเกง มาดูช้อยทั้ง 4 กันเลยนะครับ ข้อที่ 1 ฮันบกคือชุดประจำชาติเกาหลี หรือเรียกอีกแบบว่าชิมาโจโกรีชุดกระโปรงนะครับ เป็นชุดที่คนเกาหลีเอาไว้ใส่ในวันปีใหม่ ข้อนี้จึงเป็นข้อที่ถูกต้อง เพราะมีความเกี่ยวข้องกับบทความ ข้อที่ 2 ชอมพอคือเสื้อคลุมหรือเสื้อที่เอาไว้คลุมด้านนอก แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวันปีใหม่เลย ข้อนี้ผิดนะครับ ข้อที่ 3 ทีซีอซคือเสื้อยืดแขนสั้น อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบทความเลย ผิดนะครับ ข้อที่ 4 ชากอบบก คือชุดทำงาน ชุดทำงานก็เอาไว้ใส่ทำงานไม่เกี่ยวอะไรกับบทความเลย ผิดนะครับสำหรับใครที่พอได้คำศัพท์มาบ้างแล้ว แต่อาจจะยังแปลประโยคได้ไม่ค่อยถนัดนัก ก็พอมีวิธีอยู่นะครับ เขาว่ากันว่า 80% ของคำตอบจะอยู่บรรทัดแรกบรรทัดที่ 2 นี่แหละ ส่วนอีก 20% ของคำตอบจะกระจายอยู่ทั่วไปในบทความ เป็นคำที่เจอบ่อยๆ กล่าวถึงบ่อยๆ ในบทความนั่นแหละครับ สูตรนี้ผมก็ฟังมาอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> เผื่อว่าอาจจะเป็นทางออกสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะครับ นี่เป็นคำศัพท์ที่ได้มาจากโจทย์นะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ไปถึงท่านอื่นๆ ที่กำลังเรียนด้วยตัวเองบ้างนะครับ ขอบคุณครับ